พื้นแผ่นดินประเทศซูดาน ซึ่งกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูปฏิบัติภารกิจอยู่นี้ มีการเสียชีวิตของประชาชนกว่า 200,000 คน และมีผู้พลัดถิ่นจากสงครามกว่า 2 ล้านชีวิต ทำให้สหภาพแอฟริกันหรือ AU ในฐานะกลไกที่สำคัญของภูมิภาค เข้ามามีบทบาทในการยุติความรุนแรง โดยการสนับสนุนของสหประชาชาติ และได้เจรจาไกล่เกลี่ย เพื่อผลักดันการลงนามในข้อตกลงมนุษยธรรม และข้อตกลงสันติภาพถาวร องค์การบรรเทาทุกข์พลเรือน จึงสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้บริสุทธิ์ในดาฟูได้ กระทั่งเดือนกรกฎาคมปี 2550 คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ได้จัดตั้งภารกิจรักษาสันติภาพผสม สหประชาชาติ สหภาพแอฟริกันในดาฟูขึ้น ในนามยูนามิด โดยรับการถ่ายโอนภารกิจรักษาสันติภาพของเอมิดเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการดำเนินการสร้างสันติภาพให้มันเกิดขึ้นในดาฟู อันเป็นที่มาของการสนับสนุนกำลังเพิ่มเติมของเหล่าประเทศสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ และประเทศไทยของเราเป็นอีกหนึ่งประเทศที่รับการทาบทามให้เข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ จนเมื่อ 6 พฤษภาคม 2552 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบสนับสนุนพันรอผสม ในนามของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู โดยรหัส 980 ได้มาจากการปฏิบัติภารกิจในรัชกาลที่ 9 และเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุ 80 พรรษาในปี 2550 นั่นเอง การประกอบกำลังพันรอผสมมีกำลังพลทั้งสิ้น 812 นาย โดยร13,001 เป็นกำลังหลักในภารกิจครั้งนี้ และพันโทณรงค์สวนแก้ว ผบร 13,001 เป็นผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูผลัดที่ 1 บรรจุกำลังพลจาก 3 เหล่าทัพ กล่าวคือ กองบัญชาการกองทัพไทยและหน่วยนคตทบจำนวน 352 นาย บรรจุในกองบังคับการกองพัน ฝ่ายกิจการพิเศษ กองร้อยสนับสนุน กองร้อยยานเกราะ กองร้อยทหารช่างกองทัพภาคที่ 2 จำนวน 251 นาย บรรจุในกองบังคับการกองพัน กองร้อยสนับสนุน กองร้อยยานยนต์ที่ 1 กองทัพภาคที่ 3 จำนวน 141 นาย บรรจุในกองร้อยยานยนต์ที่ 2 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จำนวน 27 นาย บรรจุในหมวดระวังป้องกัน กองทัพเรือ จำนวน 38 นาย บรรจุในหมวดลาดตระเวน และกองทัพอากาศ จำนวน 6 นาย บรรจุในกองร้อยสนับสนุน ภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู เป็นการปฏิบัติการรักษาสันติภาพในกรอบสหประชาชาติ ด้วยการสนับสนุนกำลังรักษาสันติภาพเข้าปฏิบัติการในเขตรับผิดชอบณภูมิภาคดาฟูตะวันตก ภายใต้สถานะของกองกำลังรักษาสันติภาพของภารกิจผสมระหว่างสหประชาชาติและสหภาพแอฟริกันในดาฟูหรือยูนามิดเพื่อสนับสนุนการสร้างสภาพแวดล้อมที่มีเสถียรภาพสำหรับความพยายามของสหประชาชาติในกระบวนการสันติภาพตามมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ 1769 ตั้งแต่วันที่สั่งการให้มีผลบังคับใช้จนจบภารกิจหรือเมื่อสั่ง เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2553 มีพิธีส่งกำลังพลอย่างภาคภูมิ โดยพระท่านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน การเดินทางของกำลังพลแบ่งออกเป็น2ส่วน เดินทางด้วยเครื่องบินพาณิชย์เช่าเหมาลำโดยสหประชาชาติ และเข้าพักเพื่อรอคอยเข้าพื้นที่ปฏิบัติการในซุปเปอร์แคมป์เมืองไนเยรากำลังพลทั้งหมดได้เดินทางเข้าพื้นที่ปฏิบัติการเรียบร้อยแล้ว โดยกำลังพลส่วนที่2ได้เดินทางเข้าพื้นที่ฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2553 ฐานปฏิบัติการมุกจ้าเดิมเป็นฐานปฏิบัติการของกองกำลังรักษาสันติภาพประเทศรวันดา มีขนาดและที่พักเพียงพอที่จะรองรับกำลังพลได้ประมาณ 200 นาย เมื่อกำลังพลของไทยเดินทางมาถึงในส่วนแรก ซึ่งประกอบด้วยกองร้อยทหารช่าง ได้ดำเนินการขยายฐานปฏิบัติการออกไปด้านทิศเหนือ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเกือบทั้งหมดแล้ว ทั้งอาคารสำนักงาน ที่พักและระบบสาธารณูปโภค รวมทั้งระบบการรักษาความปลอดภัยฐานปฏิบัติการ ในห้วงแรกของการปฏิบัติภารกิจนั้น ท่าทีทัศนคติของผู้นำและประชาชนชาวเมืองมุกจ้า ยังไม่เข้าใจต่อการปฏิบัติภารกิจของทหารไทยมากนัก บางครั้งถึงขั้นเข้าขัดขวาง แสดงท่าทีต่อต้านอย่างชัดเจน โดยเฉพาะท่าทีการต่อต้านนี้ เมื่อประกอบกับการรับข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อน ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อกองกำลังตำรวจประจำเมืองมุกจ้า เข้ามาทำลายหลักหมุดแสดงอาณาเขตของฐานปฏิบัติการ แม้จะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้แต่ก็เป็นการแสดงออกที่ท้าทายเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการยิงปืนขึ้นฟ้าในเวลากลางคืน เพื่อก่อกวนรอบบริเวณฐานปฏิบัติการอยู่เสมอ การปฏิบัติภารกิจจึงต้องดำเนินการอย่างรัดกุมเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังต้องใช้การปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ควบคู่กันไปด้วย หน่วยลาดตระเวนจะต้องแสดงความมีมิตรภาพกับประชาชน เผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนรู้จักประเทศไทยและเข้าใจในภารกิจของทหารไทยมากยิ่งขึ้น กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสำคัญของไทยได้จัดขึ้นภายในฐานปฏิบัติการ แล้วเชิญผู้นำท้องถิ่น ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำศาสนาของเมืองมุกจ้ามาร่วมด้วย เพื่อแสดงให้เห็นขีดความสามารถและศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจของทหารไทย การเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จนเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ดีต่อกัน เนื่องจากผู้นำเหล่านี้เริ่มเข้าใจถึงภารกิจและเจตนารมณ์ของทหารไทยในการปฏิบัติภารกิจ งานด้านกิจการพลเรือนและช่วยเหลือประชาชนเริ่มดำเนินการขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนเจตนารมณ์ของเราที่ไม่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์จากการปฏิบัติภารกิจ แต่มีความจริงใจในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ โครงการซ่อมแซมสะพานวาดีซินนาและเส้นทางเข้าเมืองมุกจ้าเป็นโครงการแรกที่เริ่มต้นขึ้น โดยผลตอบแทนจากโครงการนี้ได้มาอย่างคุ้มค่า เมื่อผู้ว่าการเมืองมุกจ้ายินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดความมั่นคงขึ้นในพื้นที่ การช่วยเหลือด้วยความเต็มอกเต็มใจ ด้วยการนำรถน้ำเติมน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคภายในโรงพยาบาลทำให้คุณภาพชีวิตของชาวเมืองมุกจ้าด้านการรักษาพยาบาลดีมากยิ่งขึ้น การขุดบ่อน้ำบาดาลให้กับโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะทำให้เยาวชนลูกหลานของประชาชน มีน้ำดื่มน้ำใช้เมื่อมาเล่าเรียนแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของทหารไทย ในเรื่องของการขุดเจาะน้ำบาดาลที่สามารถขุดเจาะจนประสบความสำเร็จ ทั้งที่ในอดีตเคยมีการสำรวจและขุดเจาะแล้ว โดยหน่วยงานอื่นแต่ไม่ประสบความสำเร็จ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ภายในฐานปฏิบัติการมุกจ้าเริ่มต้นขึ้นจากแนวความคิดที่ต้องการนำแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทดลองในพื้นที่ ซึ่งหากการทดลองประสบความสำเร็จแล้ว โครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถช่วยเหลือประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น และผลการทดลองปรากฏผลสำเร็จด้วยดี แม้พืชผักที่นำมาจากประเทศไทยจะเจริญเติบโตช้ากว่าประมาณ 2 สัปดาห์ การอบรมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ มีเป้าหมายต้องการให้เกษตรกรมีความเข้าใจในแนวพระราชดำรินี้อย่างแท้จริง สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อครอบครัวตนเอง และเผยแพร่ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมให้เกษตรกรรายอื่นได้นายอาดัม อิสมาเอล ฮาฮูมัด ผู้แทนองค์กรรัฐ ด้านความช่วยเหลือมนุษยธรรมประจำเมืองมุกจา ได้กล่าวว่า การอบรมเกษตรทฤษฎีใหม่เปรียบได้ว่า เขาไม่ให้ปลา แต่เขาสอนการหาปลาให้กับเรา และเราจะมีปลารับประทานไปตลอดชีวิต ขอให้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์และเผยแพร่ต่อไป เกษตรกรผู้เข้ารับการอบรมยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ชาวเมืองมุกจ้ามีอาชีพเกษตรกรรมถึง 90% เป็นเรื่องที่น่าละอายใจที่ต้องซื้อสินค้าเกษตรจากพื้นที่อื่น เราต้องให้ความร่วมมือกับทหารไทย เพื่อการพัฒนาและเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของชาวเมืองมุกจ้า และเหลือส่งขายไปยังพื้นที่อื่นบ้าง การปฏิบัติภารกิจตามข้อตกลงที่มีกับสหประชาชาตินั้น เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในพื้นที่ การลาดตระเวนในรูปแบบต่างๆ นอกจากจะเป็นการแสดงกำลังให้ประจักษ์ในพื้นที่แล้ว ยังได้รับข้อมูลข่าวสารที่สำคัญต่างๆ อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ ลักษณะภูมิประเทศ สังคมจิตวิทยา กลุ่มกองกำลังในพื้นที่ ซึ่งข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ได้จัดทำเป็นฐานข้อมูล ให้หน่วยรองได้นำไปใช้ เพื่อวางแผนการปฏิบัติได้เป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีการลาดตระเวนจนครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการ ซึ่งการปฏิบัติในแต่ละสัปดาห์ประกอบด้วย การลาดตระเวนประจำ การลาดตระเวนกลางคืน การลาดตระเวนระยะใกล้ ภารกิจละ 6 ครั้งต่อสัปดาห์ การลาดตระเวนระยะไกลจำนวน 4 ครั้ง และในแต่ละเดือนจะมีการลาดตระเวนระยะไกลและพักแรมจำนวน 2 ครั้งด้วย การลาดตระเวนแต่ละครั้งต้องเผชิญกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่ยากลำบากบางพื้นที่ยังไม่เคยมีหน่วยงานของสหประชาชาติ หน่วยงานใดเคยเข้าไปสัมผัส และยิ่งกว่านั้น บางพื้นที่ยังไม่เคยมีหน่วยงานใดสามารถเข้าไปปฏิบัติภารกิจได้มาก่อน งานขยายฐานปฏิบัติการ การก่อสร้างอาคารที่พัก และระบบสาธารณูปโภค เป็นงานที่เร่งด่วนที่สุด เพราะหากล่าช้า อาจส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของกำลังพลได้ การก่อสร้างจึงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง สภาพภูมิอากาศที่มีอุณหภูมิสูง ฝุ่นและลมแรงส่งผลให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปด้วยความยากลำบาก ความตึงเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจจึงเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความห่วงใยที่มีต่อกำลังพลของพันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองกำลัง และผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น จึงได้พัฒนาและบำรุงขวัญกำลังพลอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการโทรศัพท์ทางไกลเพื่อให้กำลังพลสามารถติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องในประเทศไทยได้ตลอดเวลา การให้บริการเคเบิลทีวี การให้บริการอินเทอร์เน็ต ร้านค้าและคาราโอเกะการแข่งขันกีฬา และการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งการจัดผัดพักให้กับกำลังพล เพื่อให้ได้ไปพักผ่อนนอกพื้นที่ปฏิบัติการ การปฏิบัติภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากยูนมิดเนื่องจากเป็นการปฏิบัติภารกิจอย่างสร้างสรรค์ซึ่งไม่ใช่เฉพาะการแสดงกำลังให้ประจักษ์ในพื้นที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเท่านั้นแต่ยังเน้นในเรื่องของงานด้านกิจการพลเรือนที่มุ่งพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ด้วยการนำกระแสพระราชดำรัสเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและร่วมแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการในพื้นที่ซึ่งเป็นแนวทางที่แปลกใหม่ยังไม่ปรากฏการปฏิบัติเช่นเดียวกันในภูมิภาคนี้มาก่อนโดยผลการปฏิบัติปรากฏผลสำเร็จอย่างเด่นชัดในความร่วมมือของประชาชนและผู้นำของเมืองมุกจ้าตลอดจนความมั่นคงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ นอกจากนี้หน่วยงานของสหประชาชาติในภูมิภาคยังให้ความสนใจถึงแนวทางการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูด้วย มิสเตอร์นาบิล อาลีฟ ผู้อำนวยการศูนย์สนับสนุนด้านการส่งกำลังบำรุงผู้มีฐานะเทียบเท่าได้กับผู้บัญชาการกองกำลังยูนามิดได้กล่าวชื่นชมเมื่อครั้งมาตรวจเยี่ยมว่า กองกำลังทหารไทยปฏิบัติภารกิจได้ดีมากเพราะนอกจากความคืบหน้าของการปฏิบัติภารกิจตามข้อตกลงแล้วโครงการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมสะพานและเส้นทางการเจาะน้ำบาดาลการอบรมการเกษตรเป็นการแสดงน้ำใจของเราที่มีให้กับพวกเขาซึ่งแม้ทหารไทยอาจอยู่เพียงระยะเวลาอันสั้นแต่สิ่งเหล่านี้จะอยู่กับพวกเขาตลอดไปผมจะนำผลการปฏิบัติภารกิจของทหารไทยไปประชาสัมพันธ์ที่สำนักงานสหประชาชาติในนิวยอร์กเพราะความคืบหน้าของทหารไทยสามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้นแตกต่างจากกองกำลังอื่นที่ยังไม่มีความคืบหน้าแม้จะอยู่ในพื้นที่นานกว่า กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูได้ปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในพื้นดินแดนแห่งนี้ด้วยความมุ่งมั่นให้เกิดสันติภาพและความมั่นคงในพื้นที่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมีเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติในประชาคมโลกซึ่งกำลังพลทุกคนกำลังมุ่งมั่นและก้าวเดินไปพร้อมกันโดยการนำของพันโทณรงค์สวดแก้วผู้บังคับกองกำลังเพื่อให้เกิดสิ่งนี้และกำลังพลทั้ง 812 นายพร้อมแล้วที่จะนำความสำเร็จกลับไปยังประเทศไทยให้คนไทยได้ชื่นใจกันทั้งชาติ